สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกมที่มันเป็นอันนั้นแหละที่เราเราจะเอาน้ำให้เขากินนะคะ กดเริ่มเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เสียงมันจะดังไปหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะเอาน้ำกันเลยน้ำแข็ง เสียงอารมณ์ เสียงมันจะดังไปหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ค่ะ จะแอบดูคุณไม่ได้ ผมจะดึงแล้วก็อันนั้นหล่นลงมานะคะ อืม อันนี้จะเอาหน่อยนะคะน้องพิม <coughs> ไม่ไหว เอาดิได้แน่ยี่สิบค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ เอาผมเอามะนาวนะครับ มะนาวไม่ใช่ เอามะนาวอีกไปนี้ไปเลย เป็นน้ำมะนาว แล้วอันไหนนั้นก็จะลงค่ะ ลงคลิปอีกคลิปนะ อ๋อ เต็มแล้ว ขยับเลย ไม่ต้องขยับ น้ำมะนาวติดเจี๊ยบเลย แอบดูก่อน ว่าใครมีไหม แอบดูแอบดูแอบดู ดีดูเลยโอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย